ฝนตกท่วมกองถ่ายเลย
พอเอามือลงปุ๊บมันหยุด2 ครั้งเลยตอนแรกๆก็ก่อนที่จะรู้จักพี่ยุงก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เลยนะมันหยุดตรงเวลาตกตรงเวลารู้สึกว่าน่าจะถ้าคิดเข้าข้างตัวเองก็น่าจะมีบารมีบางอย่างที่อยากให้ทำภาพยนตร์เรื่องนี้
ที่ขับรถแท็กซี่ครับก็พูดเหมือนประโยชน์เดียวกันบอกโอ้ตัวใหญ่เลยยืนยิ้มเลยผมก็ใช่ละพี่เห็นใช่ไหมอยู่ตรงที่รั้วใช่ไหมพี่
พระอาจารย์เนี่ยพาเข้าไปในพระธาตุก่อนที่จะว่ายน้ำอีกวันหนึ่งพระอาจารย์เนี่ยแตะที่บ่าแล้วก็บอกว่าดีใจด้วยนะมาประทับทั้งบ่าซ้ายบ่าขวาแล้วทั้งองค์พ่อพญาศรีสัตนคราชแล้วก็ปู่ศรีสุโธ
ในความรู้สึกถ้าฝรั่งเงี้ยเขาก็จะมองว่านี่คือวิญญาณคนที่เรารักเขามาหาพูดยากครับแต่ว่าสำหรับผมผมเชื่อว่านั่นคือ
ขนลุกขนลุก
ว่าแกมา
ผมถือว่าเป็นปรากฏการณ์เอาพระเอกระดับมือพระการ4 คนมาเป็นโจรเอางี้ผมขอก่อนเลย เสือใบ
สวัสดีครับพี่ยุง
ดีฮะเป้อารักษ์พี่เวียฮะ
ผมพี่เวียเสือฝ้ายครับ
พี่โอฮะ
ผมเสือมเหสวนครับโอ้ครับ
ครับ
ผมเสือดำครับ
วาโทโนอะมะมะวาวา พวกมึงรู้ใช่ไหม
เสือในเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าปล้นคนรวยมาช่วยคนจน
ก็แล้วแต่คนฮะ แล้วแต่คนแล้วแต่เสือครับนี่มันเป็นช่วงอดีตก่อนหน้านั้นก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องพวกนี้ครับแต่ว่าทุกคนก็มีวิบากกรรมทำให้ต้องมาเป็นโจรครับอย่างเสือฝ้ายที่ก็เป็นมาสักพักแล้วเสือใบก็เพิ่งจะเริ่มเป็นตอนนั้นมเหสวนกระดำก็น่าจะเพิ่งจะเริ่มเป็นเหมือนกัน
โอเคผมเริ่มจากเสือดำหมดเลยแล้วกันในเรื่องของคุณเนี่ยย้อนมาว่ากำเนิดเสือดำเป็นยังไง
ใช่ครับใช่คือมันโผล่มาอยู่ในชุมเสือเนี้ยโดยมีหลายๆเสือชุบเลี้ยงเขาขึ้นมาแล้วก็จะถ่ายทอดวิชามวยเพิ่มเติมให้ด้วยกับจะได้เห็นว่าไอ้วิชาต่างๆที่เราเคยเห็นในภาค3เขาได้มายังไงอะไรครับ
คราวนี้พี่โอบ้างพี่โอคุณเป็นเสือมเหสวน
ครับผม
ผมเพิ่งรู้ว่าเสือมเหสวนเนี่ยมีความเร็ว
มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ ว่ามึงข้ามมาปล้นในเขตของกู
สักลิงลมฮะ
สักลิงลมเหมือนถ้าเป็นอเวนเจอร์ก็คือ
ครับ
The Flash เป็นใช่ป่ะ Quicksilver
The Flash อาจจะยังไม่ทันผมครับ
ไม่เร็วขนาดนั้นโอ้ย คุณเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
คุณมีวิชาลิงลมแล้วคุณก็มี
พระมเหสวนครับ
พระมเหสวน
ใช่ครับ
ผมเห็นในนี้ก็คือ อมพระ
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อสู้
ใช่ครับแคล้วคลาดครับแล้วก็เบี่ยงกระสุนด้วยครับอย่างเสือใบเขาจะมีกระสุนคดเขาก็จะยิงผมยากหน่อยเพราะว่าผมมีวิชาลิงลมก็วิ่งหนีเอาเลย
คือในเรื่องเนี่ยเสือทั้งหมดนี่ต้องห้ำหั่นกันเองด้วยใช่ไหมฮะไม่ใช่บอกมาเป็นพวกเดียวกันทั้งหมด
ใช่ครับ คนละคนพวกกันเลยใช่ครับ
ใช่ไหม โอเคในเรื่องนี้คุณตีใครมากสุดเสือไหนมากสุด
ตื่นเช้ามาผมตีกับอารักษ์ก่อน
ตีกับเป้อารักษ์เลย
ตีกับเสือใบก่อนครับ
ทั้งที่คุณบ้านอยู่ใกล้กันตอนเด็กๆ
<laughs> ใช่ครับ
แต่เรื่องนี้ตีกันแต่เช้าเลยตั้งแต่วันแรกที่ถ่ายเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับเปิดกล้องเรื่องนี้ก็ตีกับพี่เป้เลย
แล้วกระสุนของเขานี่คือกระสุนเขาขี้โกงมากกระสุนเขากระสุนคด
ปวดกระบาลมากครับเขายิงที
เขายิงเนี่ยผมที่ผมรู้นะที่เห็นก็คือยืนเฉยๆแล้วแม่กระสุนแม่งวิ่งไปเองไปตามล่า
เขามีท่าของเขาด้วยเขาจะโค้งแล้วแต่เขาจะโค้งไหนด้วย
ขี้โกงมากเลย
ขี้โกงมากครับแต่ว่าเจอทุกคนนี่โกงพอกันเลยครับทุกคนสามารถหยุดได้หมดเอ้ยโหบัง
เฮ้ย
เฮ้ย ชอบมากคุณเนี่ยต้องวิ่งก่อนที่ผมเห็นเนี่ยคุณวิ่งชิบหายไวกว่า
ป่าลาบเลยครับพี่ยงผมวิ่งนี่คือถ้าพี่เป้ยิงทีนี่คือชีวิตผมเปลี่ยนละเขาจุดบุหรี่รอเลย ผมวิ่งไปเนี่ยหมดตัวยังผมยังวิ่งอยู่เลยฮะ
ซึ่งที่เราเห็นในหนังเนี่ยกับวิ่งจริงๆวิ่งกี่รอบที่พี่โขมกำกับ
โอ้โหเยอะมากครับแล้วมันไม่ได้วิ่งธรรมดามันต้องมี special effect มีอะไรทุกอย่างครับเข้าไปในนั้น
วิ่งไต่กำแพงอะพี่
วิ่งไต่กำแพงวิ่งผมวิ่งขนานพื้นโลกอะผมเลยบอกว่า The Flash เฉยๆไง เพราะของผมวิ่งผมไม่ได้วิ่งตรงอย่างเดียวเอียงก็ได้
คราวนี้เสือฝ้าย
ครับพี่
อำนาจบารมีอย่าให้เขาเหยียบพื้นคืออะไรวะ
อย่าให้มันเหยียบพื้นได้ก็พอเป็นเวทของผมตวาดหิมพานต์
ตวาดหิมพานต์
ใช่ พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใครอยู่
อย่าให้มันท่องมนต์ได้ก็แล้วกัน
ถ้าได้เห็นในจักรวาลขุนพันธ์จะเหมือนพูดง่ายๆแต่พอเป็นช่วงวัยหนุ่มเนี่ยเสือฝ้ายก็มีท่ามีอะไรที่มันดูหนักแน่นนั่นแหละฮะก็เป็นเหมือนขี้โกงมากครับผม
เหมือน stand หยุดเวลา
ครับ
ไอ้ณจังงัง feel นั้นใช่ป่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ฮะอันนี้คือไม่ต้องณจังงังฮะอันนี้คืออยู่ตรงไหนก็
พลังขึ้นเต่ามากกว่า
แต่มันกระจายรอบอะ
มันกระจายไปหมด
มันเป็นน้าจังลอยพี่ ทุกคนลอย
ตู้มแล้วก็กระเด็นหมดเลย
กระเด็น
โคตรขี้โกงเลย
พลังอัดกระแทกแบบ Hulk smash
อ๋อ ส่วนคุณผมรู้ไว้แล้วกระสุนคด
แล้วก็ยิงปืนเร็วปืนยิงเร็วมาก
ไวมาก
ไวมาก reload เร็วมาก
ขออนุญาตนะครับ คือเนื่องจากเรื่องเสือเนี่ยเกี่ยวข้องกับเวทมนต์คาถาเรื่องปาฏิหาริย์ผมเห็นคุณมีอะไรนะ director เป็นสายมูโดยเฉพาะเลย
ใช่นั่งอยู่นู่นนะครับ
พี่เขาอยู่ฮะ
พี่คึกครับ
เขาตำแหน่งอะไรฮะในกอง
Magical Director ครับ
Magical Director ของคุณเขาให้ Magical อะไรคุณบ้าง
คือทาง Magical Director ก็ให้บทสวดผมมาครับแต่ว่า Magical บอกว่าสวดไม่ทันอาจจะตายก่อนก็เลยอมพระไปก่อนดีกว่า
แม่งยาวจัด
ท่านคิดมาหมดแล้วครับ
พี่โอเป็นอมพระง่ายกว่า
ใช่ครับไม่ทันจะท่องเพราะว่ากระสุนเสือใบจะเข้าหัว
แล้วของพี่เสือดำนะฮะคุณคาถาเห็นว่าสายเขาอ้อเลย
ครับครับก็เป็นเสกฝุ่นแหละแล้วก็เป็นขออำนาจบารมีจากพระแม่ธรณีอะไรอย่างเงี้ย
เขามีนี่ด้วยหมัดเหล็กเลย
ครับครับแล้วก็พวกหมัดธนูตีนธนูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยอันนี้มีจริงนะในสายเนี่ยมีจริงนะคือสักธนูอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เสือดำเนี่ยคือสักหนุมาน
อันนี้พี่ขึกเขาก็จะช่วยออกแบบครับทั้งตัวเลยเพราะว่าตามความเชื่อครับมันเอามาวางมั่วๆไม่ได้บางทีมันไม่ดีกับคนเล่นก็จะพี่ขึกก็จะคอยช่วยดูตรงนี้รวมถึงพวกคาถาด้วยครับ
คาถาจริง
ใช่พวกหมัดธนูเท้าธนูสมมุติว่าเราไปลูบหัวเด็กก็ไม่ได้เด็กเป็นบ้าในความเชื่อของคนโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับจะโง่จะหัวทึบอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีพี่ขึกคอยช่วยระวังให้
ดังนั้นเวลาพี่โน่บริกรรมคาถาพี่โน่ก็ตั้งใจจริง
ใช่
ถูกไหมของพี่โอไม่ต้องคาถาทั้งสิ้นเป็นพระถูกไหม
ใช่ครับจริงๆก็มีคาถานะครับแต่ว่าแบบพอในการถ่ายมันอาจจะไม่ทันเป็นการอมเลย
โอเคคุณสายเร็วเสือฝ้ายฮะ
โอ้โหทั้งเรื่องนี้ก็น่าจะท่องหลายรอบวาโทโนอา มาวา
เป็นคาถาอะไรครับพี่เวีย
ก็ตวาดหิมพานต์ครับ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้เลยฮะก็อาจจะเป็นย่อสั้นลงมาผมไม่แน่ใจว่ายาวจริงๆมันแค่ไหนแต่รีบมากๆก็ไม่ต้องท่องเลยครับ ก็พนมมือเราตั้งจิตปั๊บแล้วก็
โป้งเลย
ที่พื้นอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ตึ้มลงที่พื้นแล้ว
เข้าใจแล้วอย่าให้เขาเหยียบ
ก็เหมือนที่ใช่
ส่วนภาคของคุณคุณภาคสองผมเห็นคุณสักไปแล้ว
สักเหมือนเดิมครับมีเป็นสายเมตตามากกว่าจะมีไก่มีจิ้งจกแล้วก็ข้างบนก็จะมียันที่เขาเขียนอักขระรอบแขน
ของคุณเป็นเมตตามหาเสน่ห์ใช่ไหม
เป็นสายเจ้าชู้ครับ เสือใบเป็นสายกระล่อน
ในเรื่องคุณตระเวนไปที่ต่างๆแล้วก็ไปปล้นด้วย
ปล้นด้วยแล้วก็ตอนกลางวันก็อยากเป็นนักดนตรีกันตอนกลางคืนก็ปล้น ครับก็รับจ้างปล้นเพราะว่าตอนนั้นเสือใบก็ เริ่มปล้นเป็นแรกๆแล้วก็เรียกว่าให้เงินคนจนก็จริงแต่ก็รับจ้างคนจนไปให้ปล้นคนที่เขามีเรื่องด้วยครับ
เนื่องจากรายการผมเนี่ยคนชอบเรื่องเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เรื่องเหลือเชื่อพี่โน่ไปว่ายน้ำมากลางแม่น้ำโขงคุณเจอเรื่องที่คุณเชื่อว่ามีจริง
ครับเชื่อเรื่องพญานาคครับ
เล่าให้ผมฟังหน่อย
มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ฝันก่อนที่จะไปนครพนมนะครับฝันว่ามีคน7คนมาหา
ในฝัน
เป็นเกาะสีขาวครับเป็นหมายถึงว่าเหมือนศาลากลางน้ำสีขาว5คนเนี่ยยืนรออยู่ในศาลาอีก2คนเดินมาหาใส่ชุดสีขาวแบบสีแดงผมก็มีความเข้าใจว่าพญาศรีสัตนคราชอ่ะคือองค์ที่อยู่ข้างแม่น้ำโขงเข้าใจไหมครับผมเข้าใจอย่างนั้นจนผมไปนครพนมแล้วเห็นที่วัดพระธาตุพนมแล้วเราได้เห็นในศาลานั้นน่ะมีพญานาคอยู่7ตนแล้วมีความเชื่อของคนที่นั่นว่าพญานาค7ตนเนี่ยเฝ้าพระธาตุผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันบังเอิญกับสิ่งที่ผมฝันนะครับจนคืนวันนั้นมีชาวบ้านมาจากจังหวัดแพร่เอาเสื้อมาให้2ตัวเป็นเพื่อนของอาจารย์ทวันดัชนีแต่ไม่รู้นึกยังไงวาดมาให้เราตัวแรกเนี่ยเป็นพญาศรีสัตนคราชส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นปู่ศรีสุโธผมก็ดีใจเพราะมันสวยผมก็เลยบอกกับชาวบ้านเนี่ยว่าเดี๋ยวผมจะใส่วันที่ไปทำพิธีที่วัดพระธาตุพนมนะก็คือวันพรุ่งนี้ตอนนั้นนะยอดบริจาคมันอยู่ที่ประมาณแบบ10ล้าน12ล้านนะครับตั้งแต่เราไปถึงนครพนมอ่ะมันกลายเป็นเริ่มแบบ20ล้าน30ล้านแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันแต่ข่าวมันก็แรงนะคือข่าวไม่ดีก็มีข่าวดีก็มีแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือคนช่วยกันช่วยโรงพยาบาลทั้งสองฝั่งแต่พอพระอาจารย์เนี่ยพาเข้าไปในพระธาตุเพื่อไปสวดอิติปิโส9รอบอะไรแบบนี้ก่อนที่จะว่ายน้ำอีกวันหนึ่งนี่ครับพระอาจารย์เนี่ยแตะที่บ่าแล้วก็บอกว่าโตโน่ดีใจด้วยนะมาประทับทั้งบ่าซ้ายบ่าขวาแล้วทั้งองค์พ่อพญาศรีสัตนคราชแล้วก็ปู่ศรีสุโธแล้วเราก็ขนลุกคือเรามีความรู้สึกว่าชาวบ้านกับพระอาจารย์ไม่ได้รู้จักกันแน่นอนเป็นความบังเอิญผมก็เลยรู้สึกเอาความบังเอิญนี้เป็นกำลังใจถ้าใครที่เชื่อไม่มีปัญหาส่วนใครไม่เชื่อก็มองเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้แต่สำหรับผมผมรู้สึกอุ่นใจในตอนที่ต้องไหว้
พี่เวียมีไหมฮะลุยป่าฝ่าดงมีไหมฮะเรื่องเหลือเชื่อเรื่องแบบ
จริงก็มีเยอะเลยครับก็ที่บ้านนะครับที่อาศัยอยู่จริงๆแล้วผมจะเชื่อในเรื่องของเทวดาที่เขาปกปักรักษาเราเหมือนเป็นบริการที่อยู่กับเราอะไรเงี้ยมาตั้งแต่เด็กและช่วงยุคที่แบบกำลังรุ่งเรืองไอ้เรื่องพวกนี้มันก็จะมีอะไรที่มันเข้ามามากมายก็เทวดาข้างผมนี่ก็ถึงกับเขาก็คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดผมไม่เคยรู้สึกแต่จะมีคนที่เขาเชื่อเรื่องพวกนี้แล้วเห็นแล้วพูด
เขาบอกพี่เวียมี
บอกแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันเป๊ะมากก็คือเหมือนเพื่อนมาส่งที่บ้านแล้วคนนี้เขาเหมือนเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วบอกโอ้ตัวใหญ่เลยยืนยิ้มเลย
ตัวใหญ่ยืนยิ้มเลย
ตัวใหญ่ยืนยิ้มเลยยืนยิ้มให้เลยอยู่หน้าบ้านมึงอ่ะผมก็โอเคผมน่าคิดว่าน่าจะใช่แล้วล่ะไม่นานครับก็มีพี่ที่ขับรถแท็กซี่ครับก็มาส่งเหมือนกันก็พูดเหมือนประโยชน์เดียวกันยิ้มใหญ่เลยยืนอยู่ผมก็เอาใช่ละพี่เห็นใช่ไหมอยู่ตรงที่รั้วใช่ไหมพี่ทุกวันนี้ผมก็ยังนึกถึงตลอดก็เราไม่รู้ว่าแกยังอยู่ไหมหรือว่าแกเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนเป็นอีกรุ่นหนึ่งไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ผมก็จะพูดหรือว่าเวลาทำบุญหรืออะไรเงี้ยเหมือนเทวดาอารักษ์ครับที่คอยปกปักรักษาแล้วนี่เป็นเรื่องที่ผมเชื่อมากผมว่าทุกๆคนเลยแหละครับน่าจะมีผมเชื่อเรื่องนี้นะ
พี่โอมีไหมฮะ
ของผมมันเป็นอะไรเหมือนผมสูญเสียคุณพ่อไปพ่อผมเป็นคนชอบเกี่ยวกับพวกชีวะพี่ผีเสื้อพวกเปลือกหอยพวกอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติแล้วมันมีผีเสื้อตัวหนึ่งที่มันจะอยู่ตรงโต๊ะพ่อผมตั้งแต่เด็กเลยมันเป็นผีเสื้อตัวประมาณนี้
ผีเสื้อซาฟ
ใช่แต่ตัวเท่ามือเลยทุกคนน่าจะเคยเห็นนะผีเสื้อตัวนี้มันปลายปีกมันจะเหมือนเป็นนกเลยพอตอนนั้นพ่อผมเสียไปแล้วก็ไม่ได้อะไรก็แบบก็คิดถึงแกครับพี่แต่ว่าวันสุดท้ายเลยที่มีงานมันมีผีเสื้อตัวเดียวกันกับที่อยู่ในบ้านที่เราเห็นตั้งแต่เด็กมาจอด
โอ้
อยู่หน้าบ้านผมรอแม่ผมอยู่
จริงปะเนี่ย
แบบใช่ใช่แบบ
เป็นผีเสื้อตัวใหญ่เลย
ตัวนั้นเลยตัวเดียวกันเลยมันจะไปเจอมันจะมาอย่างไงพี่ใช่ปะมันไม่เคยเห็นแล้วอยู่มาตั้งชีวิตอ่ะ
หมายถึงโอ้เห็นเลยเหรอ
ใช่แม่กับผมเห็นก็คือเหมือนในความรู้สึกถ้าฝรั่งเงี้ยเขาก็จะมองว่านี่คือวิญญาณคนที่เรารักเขามาหาพูดยากครับแต่ว่าสำหรับผมผมเชื่อว่านั่นคือ
คนลุกคนลุก
ว่าแก
คนลุกนะคนลุกนะ
ดีนะ
มาลาผมอ่ะ
เป็น memory ที่ดีมาก
ครับ
คุณอารักษ์สักเรื่องหนึ่ง
ครับตอนแรกๆก็ก่อนที่จะรู้จักพี่ยุงก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เลยนะแล้วก็เริ่มถ่ายขุนพันสองเนี่ยแล้วก็เริ่มสนใจพระเครื่องแล้วก็ไปทำหนัง The Stone ใช่ไหมมันมีปาฏิหาริย์ตอนที่ทำหนังครับก็คือว่าเราถ่ายแค่16คิวแล้วทุกอย่างมันเร่งกันมากแต่ว่าทุกครั้งที่มันเกิดเหตุเช่นฝนตกอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไหว้เจ้าที่ก็จะมีบทสวดของผมนะมันเกิดขึ้น2ครั้งครับ
ฝนตกท่วมกองถ่ายเลย
ฝนตกท่วมจะถ่ายไม่ได้เนี่ยพอเอามือลงปุ๊บมันหยุด2ครั้งเลย
อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อให้ปาฏิหาริย์อะไรนะฮะเอาพระอะไรไหว้ปะ
ก็ยกเปล่าๆนี่แหละครับแต่ว่า
ไม่ใช่เอาพระขุนแผนไหว้นะ
ไม่ครับยกเปล่าๆเพราะว่าแล้วแต่วันครับแต่ส่วนใหญ่จะแขวนเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมอยากให้ถ่ายทำแบบโชคดีเกิดขึ้น2ครั้งครับที่นึกออกมันหยุดตรงเวลาตกตรงเวลาได้ใช้ฝนในฉากด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าน่าจะถ้าคิดเข้าข้างตัวเองก็น่าจะมีบารมีบางอย่างที่อยากให้ทำภาพยนตร์เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องศาสนานี้ให้มันสำเร็จ
นี่คือเรื่องเหลือเชื่อเนาะอันนี้ใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับคราวนี้ผมมีเวลาเหลือน้อยมากขอนิดนึงเรื่องเข้ามาเรื่องเสือละพวกคุณเนี่ยมาเล่นเรื่องนี้คุณเคยคิดว่าเฮ้ยมันบุญสัมพันธ์หรือมันแปลกไหมที่พวกนี้เจอกันอ่ะคุณเคยร่วมกันไหมคุณกับโอ้
ก็ภาคสาม
ภาคสาม
ภาคสามโอเคคุณสองคน
โอ้โหไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลยพี่เวียกับน้องๆ ไม่เคยเลย
เราจะรู้จักกันแบบว่าทักกันสักพักหนึ่งนะฮะ
อือฮึ
ทักกันแต่ไม่เคยร่วมงานกัน
อือฮึ
เนี่ย
ครั้งแรก
ครั้งแรก
พี่เวียกับผมเป็นคนขอนแก่นด้วยกัน แต่ว่าก็ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ร่วมงาน
ไม่เคยร่วมงาน
เคยเจอแค่ตามถ่ายรายการด้วยกัน
พ่อก็เจอ
เจอตั้งแต่เด็กแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เจอกันในงานเดียวกันเลย
น่าจะเป็นบารมีพี่โขมบารมีสห
บารมีพี่โขม
ห้อยคุณโขมขึ้นคอ
อาจารย์โขม
เราเรียกเขาว่าท่านผู้นำ
แล้วคุณโขมนี่เขาเก่งมากนะในการแบบมีวิสัยทัศน์ในการเลือกแต่ละคน เสือฝ้ายเนี่ยเอาตรงนะผมเห็นผู้พันเบิร์ดในภาคก่อนผมคิดเลยใครจะมาแทนวะ
ครับพี่
ใครจะมาแทนแล้วมันต้องอันหนึ่งเลยพระเอกต้องหล่อสองบารมีต้องทัดเทียมอีก3คนแล้วมาเป็นคุณ
ครับพี่ได้ไหมฮะ
โอ้ยที่สุดมากเวียคุณแบบคุณคือจิ๊กซอว์ที่มาเป๊ะแล้วแม่งแบบนี้เลยสำหรับผมนั่นคือ anti-hero เขาพระเอกมาเป็นโจรอะแล้วเป็นพระเอกที่แบบพระเอกในพระเอกอะฝากหนังเรื่องนี้หน่อย
พี่โน่ฝากหน่อยครับ
พี่โน่ฮะ
ผมคิดว่ามันใช้ทั้งกำลังคนใช้กำลังสมองใช้พลังใจเยอะมากๆ ไม่ใช่แค่พวกผม4คนครับทั้งนักแสดงทุกๆคนทีมงานเบื้องหลังทุกคน เราอยากให้คนกลับไปดูหนังที่โรงหนัง อยากเห็นภาพของการที่พาแฟน พาครอบครัว คุณพ่อคุณแม่พาลูกไป ผมฝันไว้มากๆเลยครับ ถ้าพวกเรารักหนังไทยแล้วก็อยากให้ไปต่อ ผมว่าเราหาเหตุผลไม่ได้เลยครับพี่ๆทุกคนใส่กันสุดแล้วจริงๆครับทุกคนใส่กันเต็มที่ ผมเห็นโอ้ร้อนขนาดไหนไม่เคยบ่นเลยครับนอนกลางดินกินกลางทรายมองไปเพื่อนๆทุกๆคนครับผมว่าพวกเราไม่ได้ทำแค่เพราะว่ามันได้ค่าตัวหรือว่าโอเคมันคือโปรเจกต์ยักษ์แต่ผมว่ามันมีเรื่องของความศรัทธาอยู่ในนั้นด้วยครับคือศรัทธาในอาชีพของนักแสดงศรัทธาในบทศรัทธาในสิ่งที่พี่ๆทำกันมา แล้วเราก็ไม่เคยมีจักรวาลแบบนี้ มีแต่หนังต่างชาตินะครับที่ทำได้ แต่ตอนนี้ขุนพันมา3ภาคแล้ว
ภาคไปแล้ว
ได้รับการตอบรับที่ดีทุกภาค จนมาเจอเสือที่เรามาทำแยกเป็น part ของกลุ่มเสือพวกนี้ขึ้นมาอีก ผมก็หวังว่าพวกเราจะได้ไปกันต่อ
ขอพี่ใหญ่ฮะฝากหนังเรื่องนี้
ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับ ที่ทุกท่านจะไม่ซื้อตั๋วเข้ามาชมภาพยนตร์เรื่องเสือ การรวมตัวกันของนักแสดงทีมงานที่มีคุณภาพ โอ้โหเราไม่เคยกักเรื่องเงินเลยครับ เราเอาเงินทุกบาท ทุกสตางค์ที่เรามีลงทุนสร้างสรรค์สิ่งที่มันน่าดูอะระเบิดกี่ลูกปืนเท่าไหร่ ความเหนื่อยความท้อเนี่ยเราทิ้งเอาไว้ข้างหลังครับ เราอยากให้ทุกคนมีความสุข มีความสนุก คือทุกวันนี้เรื่องเครียดเยอะครับ สบายสบายปล่อยจอยครับ พาครอบครัวนะครับพาคนที่คุณรักกลุ่มเพื่อนมาครับ มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้รับความสนุกกลับไป 100% ได้สิ่งที่คุณไม่คาดคิดในหลาย ๆ อย่าง ที่สำคัญคุณจะได้ชม production ที่ผมเชื่อว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ก้าวข้ามทุก ๆ อย่างไปในเรื่องของระบบทุก ๆ อย่างเลย ผมเชื่อว่าเรื่องนี้คุณจะ love มากก็ฝากด้วยครับสำหรับเสือครับ
วันนี้ผมมาดูรอบ press แต่ผมตั้งใจแล้วเดี๋ยวทีมงานผมทุกคนจะไปดูบัตรเสียเงินจริง
น่ารักที่สุดเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เสือฮะสี่เสือฮะ
วาโทโนอะมะมะวาวา พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าเหยียบตีนใครอยู่